สบายดี สวัสดีพี่น้อง กั้งเอาลูก กั้งเอา ฝนตก ฝนตก ยับมาพี้ไว ยับเข้ามาซนอยู่พี้ เออ พี้มายืนใกล้ๆ นี่พี้ เออ สิมาเกือไก่ เกือ อีหล่าก็อยากเกือบ่ลูก โอ้ย พอดีไก่ตอดบ่ แม่จับให้มา กั้งจ้องนำลูก กั้งจ้องนำ เออ กั้งเอาหัวหั่น ฝนสิถืกหัวไวๆ กั้งเอาดีๆ ลูก มิวกี้ก็อยากมานำพี่น้องเอ้ย เอาจับอีกลูก โหยให้ไก่น้อย เอ้ยล่ะ เอาข้าวสารโหยไก่น้อยเด้อ บ่ต้องผึกไปไกล ผึกใส่บ่อนมีไก่ลูก เออ กั้งเอาดีๆ กั้งเอาดีๆ ฝนปลอกปอกแปก กั้งเอาดีๆ ล่ะ พี้เข้ามาซนหน้าบ้านพี้ไวๆ กั้งเอาฝน ฝนสิถืกหัวหาเร็วๆ เออ เก่ง เก่ง กั้งเอา เอาจับจ้องสองมือ จับใส่หัวหั่น บ่ให้ฝนถืกหัวหา หมาน้อยเอ้ย แม่สิมาเกือก็จักมานำ ฝนตก เอิ้นไก่ได้นะ กั้งเอาจ้อง มิวกี้ กั้งเอาใส่หัวหั่น ให้มันถืกหัวนะกว่า อย่าแม่เอ้ย แม่ถืออันนี้นี่ เอิ้นไก่โกโกโก นี่เอาข้าวสารนี่ลูก ข้าวเปลือกพอแล้ว เอาข้าวสารนี่ให้ไก่น้อยนะ ข้าวสารให้ไก่น้อย กั้งเอาหัวหั่น เออ เว้ากับเด็กน้อยต้องเว้าปากเปียกปากเมือกเนี่ย เว้าเมื่อย <laughs> จนเมื่อย เออ โฮ้ย ทั้งผู้พร้อมผู้ ทั้งผู้ ทั้งพุ่น ทั้งหลังอีหล่าผู้ลูก เออ พอบัดนี้ ผู้นกก็มากิน มิวกี้ ผู้นกก็มากิน ผู้นกเต้นย้อยๆ สองโต ผู้นกกระจอก บ้านเฮาเอิ้นนกกระจอก บางคนก็เอิ้นนกกระสาบ มาไว ฝนตก พี้มาหลบอยู่มุมหน้าบ้านพี้ไวลูกไว พอแล้ว พอแล้ว เกือมันนะ พอแล้ว เกืออีกบาดหนึ่ง ฮุบอีกบาดหนึ่ง เอาผู้ไปโหยไก่น้อยใกล้ๆ ผู้ลูก ว้าว โหยไปไกลเลย มา มา พอ พอ มาไว พี้ยับมายืนเบิ่งอยู่พี้ไว ฝนสิตกถืกหัว พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว ข้าวสิเบิดแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เออ พอ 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 บัดนี้ แม่บ่ให้เกือแล้วนะ บัดนี้พอ เกือพอประมาณก็พอ กั้งเอาสองมือไว้ไว้ ถ้าไม่ให้ได้ ไม่ให้ได้ กั้งจ้องเอา เออ จับสองมือบ่ให้ฝนถืกเด้อ กั้งดีๆ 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 จ้องใหญ่เพิ่นครึ่งบ่แพ้ ซื้อจ้องน้อยมาให้เพิ่นอีกอันหนึ่ง ซื้อจ้องใหญ่อันหนึ่ง จ้องน้อยอันหนึ่ง กั้งเอาดีๆ นี่ นี่กั้งใส่หัวเบิ่งแม่กั้งให้ นี่ นี่จับบ่ให้ฝนถืกหัวเด้อ ฝนถืกหัวจักหน่อย เป็นหวัด แม่พาไปซักเจ็บๆ ได้ ผู้ใดดื้อหา อะ กั้งเอาดีๆ ว่าแม่จับจ้องให้ ทูจ้าป้าลุงดู ทูจ้าป้าลุงไว้ไว้ อย่าอม อย่าอม อย่าอมลูก ขี้เดียด ขี้เดียด บ่อม บ่อม ทูจ้าป้าลุง ทูจ้าดู จ้าจ้า ไว้ไว้ ทูจ้า ทูจ้าคือไหว้พระ เอาไว้ เว้าดูสะ เว้าโน โน โน ป้าลุงฟังดู เฮ็ด เฮ็ดดู
จ้า จ้า
โน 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 เว้าดู เวลาถ่ายคลิปเพิ่นบ่ได้เว้า เวลาอยู่ลาวเพิ่นเว้า โน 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 ชี้นิ้ว แกว่งนิ้ว โอเค เฮ็ดจั่งใด โอเค
โอเค
เอ้า โอเค เฮ็ดบ่เป็น โน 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 เฮ็ดจั่งใดซะ โน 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 เด้ อย่าอมลูก มันสิหลุดลงคอ โอ้ย ลูกบักอันนี้ เห็นดิ อมอีกแล้ว เบิ่ง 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 เอาออก เอาออก เบิ่ง แม่ฮ้ายได้ มันสิหลุดลงคอนะ เอากั้ง เอา ฝนตกแล้วปะ ไป จับเอาลูก จับเอา สองมือ สองมือ เออ เก่ง ยังวะ ปะ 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 ไป พอแล้วปะ ไก่กินแล้วละปะ ปบ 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 เห็นมายายขนม ยายนมไข่มากิน ปะ ขึ้นเทิงปะลูกปะ ฝนตกแล้ว โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ฝนยิบหยับยิบหยับ ก็ยังอยากเกือไก่นะแม่ ในครีมบ่มบ่ม บ่แห้ง เออ จักแพมสิไปใช้ลูก จักชะแพมสิไปใช้ โอ้ย ฝนตก มันอยากไปนำแล้ว ฝนตก โอ้ย บ่ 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 บ่ไปดอก หมวกมันก็ยังถืกอยู่นะ หมวกบ่ได้กันฝน หมวกกับฝนถืกมันก็ซึมเปียกลงเก่า มิวกี้อยากไปนำสะแพน ฝนตกบ่ให้ไป อ่ะ ลิ้นอยู่ ลิ้นอยู่ เอิ้นไผลูก เอ้ย เอิ้นหาพ่อเลยพี่น้อง ป้า ผู้แม่ว่าแล้วเกิบมิวกี้เกิบผู้นะผู้ อยู่ป่าผู้ ผู้ อันถิ่มใส่ถิ่มหั่น ตก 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 อย่าป้อนโตลงจังซั่นลูก บ่ แม่ย่านตก เบิ่งดูผู้งัว งัวผู้เบิ่งดูผู้ ดิ้นอยู่พี้ พี้ มานอนอยู่เสื่อนอนพี้ไว้ อย่าเอามากองใส่ขี้ดินกว่าลูก ขนมมันเหนียว มันถืกขี้ดิน ก็มันก็แยะแล้ว จกออกมาจนเบิด มิวกี้กินขนม เอา อย่าเหยียบเว้ย โอ้ย บ่อยากให้เอาออกมาให้หยัง เอามาส่งมาเก็บไว้ เอามากองใช่ไหมแป้น มันแยะ คนย่างไปย่างมา เด้อ เอื้อยดีดีอยากกินนำนี่เบิ่ง เอื้อยดีกินบ่ลองดู อีดีดีมันเฒ่าแล้วมันเลือกกิน แต่บักด้านะมันบ่เลือกกินเบิดบ่ได้กะหา บ่กิน บ่กินแล้วบ่ต้องกินเนาะกี้ ฉันกินเอง มันอยากหวานอยู่นะขนมนะ มันได้ลูกสาวเฮ็ดเทออกมาใส่ไม้จนเบิด กี้เอ้ย ฝนตกอีกแล้ว ว่าจะพามากินหยัง ซื้อบัตรเติมเงินร้านค้า วันไปข้างนอกลืมคักลืมแน่ ลืมซื้อบัตรเติมเงิน เปลือง ค่อนข้างจะเปลืองพอสมควรอยู่พี่น้อง เน็ตบ่ดี ลงคลิปเบิดมื้อจนแบตเบิด เมื่อยเมื่อยกับเน็ต เบิ่งหยังก็บ่ได้แล้วพัด เปลืองอีก เบิดเงินหลายอีก เปลืองเพิ่นแฮงเน็ตบ่ดีอีก โอ้ย ไม่กินละ อย่ากินหลายหยัง มันหวานแสบคอ ขนมข้าวพอง แล้วเขาเอิ้นขนมหยัง เว้าเอาเองแต่ขนมข้าวพอง เอามา ถุงมาแม่เก็บไว้มา เก็บไว้กินอีกแบบหน้าวะ กินขนมกระบวยกระบวย แม่ก็กินคือกัน มันหวาน กินน้อยหนึ่งก็แหบคอละ มิวกี้เอ้ย กินหลายเด้อลูกเด้อ หลายบ่หลายก็จนอิ่ม จนกินจนบ่อยากพู้นแหละ <laughs> ว่านำเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเห็นขนมก็ส่ำอิหยังแล้วพี่น้องเอ้ย หมากองุ่นบ่กินเลย มิวกี้ บ่กินองุ่น กินค่อนข้างจะยากอยู่มิวกี้ ผักบ่กิน ผลไม้ก็กินบ่กี่อย่าง ไปใช้เป็น ฮะ แจ่วปลากินกับข้าวหุง เออ ต้องหลายๆ เติบใส่สีเผ็ดๆ เนี่ย เพื่อราดกับข้าวเจ้า มันเปลืองน้ำนะ ต้องแจ่วสีหลายๆ ถ้าสิกินกับข้าวเจ้าฮะ มันต้องตักราดเด้อ กินกับข้าวแต่เช้าพู้นแหละนี่กะ บ่ได้นึ่งดอกข้าวแลง บ่ได้อุ่นดอก กินข้าวเจ้าหั้นแหละ ข้าวเจ้ายังเหลืออยู่จานหนึ่งนี่แหละ บ่อุ่นดอกข้าวเหนียวค่ะ นึ่งเช้านี่ก็บ่ได้กินจักเด้ข้าวเหนียว หุงข้าวกินกับต้มยำมื้อเช้า ซื้อเห็ดมาเมื่อวานมาต้มยำ นาง พอแล้วลูก ประตูพังเบิดพอดี ประตูสังกะสี ขึ้นมาเทิงยามละเฮ็ดอยู่แล้วพี่น้อง เสียงสนั่นหวั่นไหว คันผู้นั้นบ่นอนนี่แฮงคูณสอง ผู้นั้นนอน นอนยังบ่ตื่น เดิกก็บ่นอนแล้วมื้อนี้พลอยใส เพิ่นตื่นแบบว่าเพิ่นนอนเดิก นอนเดิกตื่นสาย มื้อวานนี่ก็นอนค่ำๆ แบบนี้แหละ นี่เพิ่นนอนเฮิงเลยเด้นี่ นอนตื่นค่ำ แล้วก็เดิกก็บ่นอน แล้วก็ตอนเช้าก็ตื่นสาย แล้วก็ค่ำอีกจั่งนอน 3 โมงจั่งนอนหั้นนะ แล้วก็จนฮอด 4-5 โมงแลง แล้วก็เดิกมันก็บ่นอนแล้ว เมื่อกี้บ่ว่าเลย นอนแต่ 11 12 โมงพู้น นอนดอกครึ่งชั่วโมงแต่ละมื้อ บางมื้อก็เฮิงก็ชั่วโมงหนึ่ง ประมาณ 3 ทุ่มเพิ่นก็นอนแล้วเมื่อกี้ บางมื้อค่ะ คำอย่างเดิกสุดเพิ่นนอนเฮิงกลางเว็นก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่า เอ้ย 4 ทุ่ม ประมาณ 4 ทุ่ม มื้อใดนอนไวก็ 2 ทุ่มครึ่ง คำไวกว่าหั้นบ่มีดอก เดี๋ยวนี้ใหญ่เลย คำยังน้อยแต่ก็ยังว่าทุ่มครึ่ง ทุ่มกว่าก็นอน ฮะ เออ เบะใหญ่ไปนะ บ่แน่ผู้ฝนตกแปลกๆ มืดครึ้มอยู่นี่ ป้า เดียวว่าลืมอีหยัง วันพระมื้อนี้ล่ะเอ้ย โอเคทุกคน คลิปนี้กะบ่ฮู้ว่าสิลงทันหรือบ่มื้อนี้ เพราะหยัง เพราะว่าลงถิ่มไว้หลายชั่วโมงมันก็บ่ลงเนาะ ลางเทื่อมันเดิกแล้วข้อยก็เลยอย่าหั้นนะ อยากกินนมบ่นี่ นี่ นี่นมนี่ วันพระใหญ่มื้อนี้ข้อยสิไปไหว้พระก่อน แม่เพิ่นเก็บดอกดาวเรืองมาแต่นา อันตั้งแต่มื้อเช้านี่สิเอาไปไหว้พระ ให้มิวกี้อยู่หน้าบ้านถ่านี่ซะก่อน เพราะว่าแม่พลอยไซก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่บ่อนเฮ็ดกินอยู่บ่อนทางพุ้นเนาะ ถ่ายครัว ข้อยก็สิไปหาไหว้พระก่อน มิวกี้อยู่ถ่านี่เด้อลูกเด้อ เพราะว่านี่มันสิสว่างเนี่ย ไปบ่อนอื่นมันมืดยุงพี่น้องเอ้ย พาไหว้แล้วพามาอยู่นำเพิ่น บ่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำดอก กะว่าหิวๆ ข้าวจังนั้นก็สิพาลูกป้อนข้าว มิวกี้ก็กินหยังมื้อนี้ มิวกี้ก็กินอัน อย่ายึงแข้งยึงขาก็ลูก มีแต่ขนม ผู้สิเคลียร์ขนมลงนี่ก็บ่ง่าย มิวกี้เฮ็ดยังยายอยู่ นี่เพิ่นอิ่มมันก็เฮ็ดยังยายเบิด มิวกี้เทออกมา มิวกี้ก็กินปิ้งอัน ซี้นส่ำนี่แหละ โตปิ้งแล้ว ซี้นงัวหั้นนะ โตปิ้งแล้วเรียบร้อยแล้ว แม่เพิ่นเอาให้เช้านี่สิป้อนมิวกี้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดเป็นฉีกเป็นอันน้อยๆ น้อยๆ ป้อนเพิ่น เพราะว่ามันเหนียวนะ ส่วนแม่ก็สิกินต้มยำมื้อนี้ค่ะ ก็สิบ่ได้นึ่งข้าว กินข้าวเจ้า หุงไว้แต่เช้าพู้นแหละพี่น้อง ก็กินผู้เดียวก็น้อยหนึ่งก็อิ่มละเนาะ โอเคพี่น้อง พาไปหาไหว้พระไหว้เจ้าก่อน วันศีลน่าจะ มื้อแลงน่าจะฝนตกหนักอยู่ เพราะว่าเวลาวันศีลใหญ่ ศีลดับ ศีลเพ็งแบบนี้ฝนมักตกแฮง ถ้ายามฝนแบบนี้นะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย